กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เราก็อยู่กันใน channel nickwiwat R15 นะครับ วันนี้นะครับผมก็ กำลังจะขี่รถไปรับแฟนอีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับผมก็ทำกับข้าวให้แฟนกินนะครับ ก็คือเป็น ผัดคะน้านะครับ ผัดคะน้าใส่หมูนะครับ เป็นหมูชิ้นนะครับ ไม่ใช่หมูสับ เนื้อที่ใช้ก็เป็นเนื้อสันนอกนะครับ เนื้อหมูนะ ก็ทำไว้เสร็จแล้วนะครับ ตอนนี้ก็กำลังจะไปรับแฟนนะครับ แต่ว่าก่อนไปรับแฟนนะผมขอไปเติมน้ำมันนิดนึงนะครับ ตอนนี้ก็ออกมาเร็วนิดนึงนะครับ เพราะว่า จะไปเติมน้ำมันด้วยนะครับ น้ำมันจะหมดแล้ว เดี๋ยวไปดูนะครับ วันนี้น้ำมันกี่บาทกันแล้วนะครับ โอเคนะ ตอนนี้เราก็มาถึงกันแล้วนะครับ ที่ปั๊มน้ำมันปตทนะครับ ก็นะครับ วันนี้ราคาน้ำมันนะครับ แก๊สโซฮอล์เก้าสิบห้าอยู่ที่ ยี่สิบเก้าจุดสาม นะครับ เราเติมร้อยหนึ่งพอ <laughs> เก้าห้าร้อยหนึ่งครับ โอเคนะครับ ตอนนี้เราก็เติมน้ำมันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็นะครับน้ำมันวันนี้นะครับ อยู่ที่ ยี่สิบเก้าจุดสาม บาทนะครับ เติมไปหนึ่งร้อยบาทก็ขึ้นมาสามขีดนะครับ โอเค ตอนนี้เราก็จะไปรับแฟนกันต่อนะครับ เดี๋ยวผมต้องซื้อข้าวด้วยนะครับ เมื่อกี้ก็ไม่ได้หุงข้าวนะครับ เพราะว่า ข้าวสารหมดแล้วนะครับ ขี้เกียจหุงด้วย <laughs> ก็เดือนนี้เดือนกันยาแล้วนะ วันที่สี่ผมมีนัดไปฉีดวัคซีนเข็มสองนะครับ ที่บางบ่อนะครับ เข็มสองเป็นแอสตรานะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าอาการจะเป็นยังไงนะครับ ก็ น่าจะเป็น น่าจะเป็นไข้นะครับ ที่หลายๆคนไปฉีดกันนะครับ เขาบอกว่าฉีดแอสตราแล้วจะไข้ขึ้นนะครับ อ่าเดี๋ยวผมซื้อข้าวแป๊บหนึ่ง เอาหอมมะลิสองถ้วยสองถุงครับ ก็ได้มาแล้วนะครับ เป็นข้าวสองถุงนะครับ คนละถุงกับแฟนนะ ตอนนี้กี่โมงแล้วก็ไม่รู้นะครับ <laughs> นาฬิกานี่น่าจะไม่ตรงมั้ง เจ็ดโมงสิบเอ็ดนาที <laughs> ไม่น่าจะใช่นะครับ โห ฝนตกอีกแล้วนะครับ <laughs> ชลบุรีฝนตกอีกแล้วนะครับ เมื่อวานหยุดไปแป๊บหนึ่งนะครับ แล้วก็ตกมาอีกแล้วนะครับ เมื่อวานผมก็เพิ่งล้าง เอ็ม ที ศูนย์เจ็ด ไปนะ เพราะว่าเห็นว่าฝนมันหยุดแล้วนะครับ ก็เลยล้างไปนะครับ ก็เอาคันนี้มาขับบ้างนะครับ แต่ได้ว่าไม่ค่อยได้ขับเท่าไหร่นะครับ อ่ารอแฟนสักครู่หนึ่งนะครับ เพราะว่าตอนนี้น่าจะยังไม่แปดโมงนะครับ แต่ก็น่าจะเกือบเกือบไปละ เดี๋ยวเราดูนาฬิกากันนะครับ ปลอกแฮนด์อาเรเต้นี่โคตรเหนียวเลยนะ เหนียวแบบติดมือเลยอะยิ่งใช้ไปนานๆนะมันมันเหมือนเป็นกาวเลยอะ <laughs> อันนี้ก็ค่อนข้างเลอะนิดนึงนะครับ ใส่ถุงมือนี่คือปลอกแฮนด์ดำเลย ตอนนี้เจ็ดโมงห้าสิบเจ็ดนาทีนะครับ ก็ยังไม่สายนะครับ ยังไม่ถึงเวลาแฟนเลิกงานนะ เรามาถึงก่อนนะครับ โอเคนะ เดี๋ยวเรารอแฟนสักครู่หนึ่งนะครับ
อย่างเดียวเหรอ
ใช่จะซื้ออะไรเพิ่มก็ได้นะ โอเคนะครับ ตอนนี้เราก็รับแฟนมาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้เราก็กำลังจะไปซื้อแกงเพิ่มนะครับ เพราะว่าแฟนอยากกินอะไรอย่างอื่นด้วยนะครับ ที่ผมทำมันมีอย่างเดียวนะครับ ก็เลยอ่าซื้อเพิ่มดีกว่านะครับ เพื่อได้กินอาหารหลากหลายนะครับ <laughs> เอ้ยก็นะครับ ซื้อเพิ่มดีกว่านะครับ เพื่อได้กินอาหารหลากหลายนะครับ ครบห้าหมูไปนะฮะไปเดี๋ยวเราดูร้านแกงกันก่อนนะครับ ว่ามีร้านไหนให้เราซื้อบ้างนะครับ หรืออยากกินไข่เจียวไหมเดี๋ยวทอดให้
โอเค งั้นก็ไม่ต้องไป
อืม โอเคนะครับ ผมเสนอว่าทอดไข่เจียวให้แล้วกันนะครับ <laughs> อันแน่ไม่เปิดไฟเลี้ยวเลี้ยวแน่นอนว่าแล้วเชียวพ่อหนุ่ม โอเคนะเดี๋ยวเราไปเจอกันที่ห้องดีกว่านะครับเดี๋ยวผมไปทอดไข่เจียวแล้วเรามานั่งกินข้าวกันนะครับ ก็จะมีกับข้าวสองอย่างนะครับวันนี้เป็นผัดคะน้ากับหมูนะครับแล้วก็เป็นไข่เจียวนะครับ โอเคนะครับตอนนี้เราก็มาถึงบ้านกันแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะมาทอดไข่เจียวนะครับที่ใช้ก็เป็นไข่ไก่นะครับสามฟอง นี่ตอกไข่มือเดียวอย่างเซียน <laughs>
อ่ะจริงจัง
เห็นไหมนี่อะไรนี่
เปลือกไข่
<laughs> ทำเซียนต้องใช้เปลือกไข่นี่ตักมันจะออกง่ายกว่าใช้ช้อน อันนี้จริง โอเคนะเดี๋ยวเราจะมาเริ่มเจียวไข่กันนะครับโดยการเริ่มปรุงนะครับโดยใช้ซอสอันนี้นะครับ หยอดเลย
อุ้ย
ตั้งสามลูกไม่เค็มหรอกนะ ใช้อย่างเดียวพอเนาะไม่ต้องแสมปลาเนาะ
ยังจะใส่น้ำปลาอีกเหรอเค็มตาย
งั้นก็ไม่ต้องแล้วเนาะ
อืม
อันนี้ที่ผมทำไว้นะครับเป็นผัดคะน้า น่ากินไหม น่ากินไหมจ๊ะ
น่ากินจัง
โอเคนะครับตอนนี้กระทะก็เริ่มร้อนแล้วนะครับเราได้ทำการใส่น้ำมันลงไปแล้วนะครับเดี๋ยวรอน้ำมันเดือดสักแป๊บหนึ่งนะครับเราก็จะเริ่มใส่ไข่เจียวเข้าไปนะครับ วันนี้น้ำมันเยอะไปหรือเปล่า
เพราะว่ามันต้องออกมาไม่ดูดีแน่ๆเลยอะ หมายถึงว่าเขาเขาเขา
<laughs>
เขาถ่ายมันแบบ
นั่นแหละดูดี
อืมไม่โอเคอะ
ไข่ไหม้
น่ะไม่แล้วนะ
อีกด้านไม่น่าจะไหม้
ไม่แล้วนะเนี่ย
<laughs> ไปกินข้าวกันดีกว่าครับไปตักใส่จานนะครับ
แม่นี่ทอดไข่ไหม
ไม่ไหม้นี่กำลังกิน ไปเดี๋ยวไปเจอกันที่โต๊ะอาหารนะครับ โอเคนะตอนนี้เราก็มากินข้าวกันดีกว่านะครับมีกับข้าวมีสองอย่างนะครับมีไข่เจียวนะครับที่ทอดเมื่อกี้นะครับแล้วก็ คะน้าหมูชิ้นนะครับที่ผัดไว้ตั้งแต่ตอนเจ็ดโมงครึ่งนะครับวันนี้เป็นฝีมือผมทั้งสองอย่างเลยนะครับ
ชิมชิมชิมคะน้า หมากรอบ
อีกแล้ว
คะน้าหมา หมูมันแข็ง
หมูมันแข็งใช่ไหม
อืม
มันมีแต่เนื้อแดงไงเธอรู้จักหมูเนื้อขาวไหม
มันนะ
<laughs> ถ้าพูดคำว่าหมูเนื้อขาวนี่คือเข้าใจไหม
มันหมูอะ ก็มันมาใช่ไหม
ที่นี่เขาเรียกว่าหมูเนื้อขาวไหม
หมูเนื้อขาวคืออะไรอ่ะ
<laughs> คนใต้เท่านั้นที่เข้าใจนี่หลงคิดมาตั้งนานว่าหมูเนื้อขาวเป็นคำภาษากลางนะ ที่ใต้เขาเรียกว่าหมูเนื้อขาวทั้งนั้นแหละที่เป็นแบบมันหมูอะไรเงี้ย มันหมูสามชั้นใช่ไหมมันก็จะมีเนื้อขาวกับเนื้อแดง อันนี้เขาเรียกหมูเนื้อแดงไหม
อืม
แต่ว่าเนื้อขาวไม่ได้เรียก
มันหมูนะ
ใช่ก็ที่นู่น
มันหมูที่ไว้ย่างหมูกระทะบ้านเธอเรียกอะไร
หมูเนื้อขาวไง
ไม่ใช่มันมันหมูที่ต้องแบบทาทาเตานั่นน่ะ
ก็หมูเนื้อขาวไง
จริงเหรอ
ใช่
ไม่ได้เรียกมันหมูเหรอ
ก็เรียกมันหมูก็ได้แต่ ที่บ้านเขาเรียกหมูเนื้อขาวมากกว่า <laughs>
<laughs>
เอาเธอลองนับเลขหนึ่งถึงสิบให้ฟังหน่อยภาษาใต้
อุ้ยนับยังไงอ่ะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
หนึ่ง สองสาม สี่ ห้าหก เจ็ด เจ็ด
เจ็ด
เจ็ด เจ็ด
<laughs> เจ็ด
เจ็ด เจ็ด
ไม่ใช่
เจ็ด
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 อืมนั่นแหละ
เจ็ด แปด
แปด
แปด แปด
<laughs> นั่นมัน
แปด
แปด
แปด แปด
ใช่
แปดแปด
ไปใหญ่แล้ว
แปด แปดไม่เอกแปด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 เก้าสิบ
อืม
เขาจะไม่ได้เลยไม่ได้เจ็ดกับแปดเจ็ดกับแปดพูดไม่ได้
กินข้าวดีกว่าเนาะเขาอยากกินข้าวแล้ว
ฟ้องร้องเขาได้ยินนะ
<laughs> ไม่ โอเคนะเดี๋ยวเราขออนุญาตไปกินข้าวกันก่อนนะครับก็จะมีไข่เจียวนะครับแล้วก็ ผัดคะน้าหมูนะครับโอเคนะถ้าเกิดท่านผู้ชมชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ